นี้นะคะจะเป็นการประมวลภาพบรรยากาศในเทศกาลสงกรานต์ของที่อำเภอชาติการ อันนี้เป็นที่หมู่บ้านเราเองนะคะ ตอนเช้าก็จะมีการทำบุญตักบาตรข้าวเหนียว สายๆหน่อยก็จะ เป็นการไปทำต้นดอกไม้เพื่อนำไปเข้าร่วมพิธีแห่ต้นดอกไม้เอ้ยร่วมกิจกรรมแห่ต้นดอกไม้ประจำตำบลค่ะ อันนี้เขาเริ่มประดับตกแต่งดอกไม้แล้วนะคะ ก็มาช่วยกันทำที่บ้านผู้ใหญ่บ้านค่ะ เป็นศูนย์รวมเนาะ เริ่มจากขึ้นโครงจากไม้ไผ่แล้วก็เอา กาบกล้วยนะคะ มาสานสานสานเพื่อจะเอาดอกไม้สด ทั้งหมดนะคะ เข้ามาเสียบ เย็นหน่อยเราจะไปสรงน้ำพระกันค่ะ ที่เราใส่ก็คือว่านเหน่งแล้วก็ ว่านหอมนั่นเองใส่ไปในน้ำสรงน้ำพระโรยด้วยดอกไม้นะคะ จะเอาดอกคูณหรือว่าดอกสีทิศก็ได้โรยลงไปเพื่อทำน้ำสรงน้ำพระ หรือใครจะใส่ น้ำอบน้ำหอม หรือว่าใส่แป้งหอมๆโรยไปด้วยก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน จากนั้นผู้เฒ่าผู้แก่ประจำหมู่บ้านเขาก็จะเริ่ม นำ ทำพิธีสรงน้ำพระค่ะ แล้วจากนั้นเด็กๆแล้วก็คนที่มีอายุน้อยกว่าก็จะส่งตามจนกว่าจะหมดนะคะ พอสรงน้ำพระเสร็จพระก็จะให้ พร แล้วก็พากันกราบพระค่ะ กลับบ้าน หลังจากกลับมาจากวัดก็จะไปแห่ต้นดอกไม้กันค่ะ การแห่ต้นดอกไม้นะคะ จะมี ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ช่วงบ่ายๆจนถึงกลางคืนค่ะ เป็นการมาสนุกสนานด้วยกัน อันนี้เป็น วันที่สองนะคะ คือวันที่สิบสี่เมษายน จะมีการแห่ต้นดอกไม้ประจำหมู่บ้านของแต่ละหมู่บ้านนะคะ อันนี้เป็นบ้านหมู่บ้านที่เราอยู่เนาะ เขาจะมา ทำต้นดอกไม้อีกต้นหนึ่งเพื่อนำไปแห่ไปถวายที่วัดนะคะ เหมือนเดิม ใช้ไม้ไผ่ขึ้นโครงแล้วก็กาบกล้วยมาสานสานถักๆนะคะ ให้เป็นโครงเป็นรูปทรงแบบนี้ จากนั้นก็ต่างช่วยกันเสียบดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ที่นำมาเสียบก็คือเป็นดอกไม้สดทั้งหมดนะคะ ที่หาได้ตาม หมู่บ้านหรือพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ที่เราทำจะมีสองต้นนะคะ ก็คือตัวผู้ อันนี้เป็นตัวผู้เนาะต้นใหญ่ แล้วก็ตัวเมียก็จะต้นเล็ก ก็ทำเป็นสนุกสนานเหมือนคล้ายๆว่าเต้น หยอกล้อกันเต้น ร้องรำทำเพลงด้วยกันกับคนในหมู่บ้านนะคะ คนในหมู่บ้านที่มาร่วมกันทำกิจกรรมกันทั้งหมดนี้ก็คือ รู้จักกันหมดเป็นญาติพี่น้องกันทั้งหมดนะคะ สนุกสนานกันในช่วงเวลากลางคืน ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเราจะทำธง เพราะว่าวันที่ สิบหก เมษายนของปีนี้เป็นวันประกาศสังกาศ นั่นหมายถึงว่าเราจะทำชักธงขึ้นเพื่อเป็นการทำบุญต้อนรับปีพุทธศักราชใหม่ของไทย ถ้าประกาศสังกาศแล้วแสดงว่าเราจะสิ้นสุดการสรงน้ำพระนะคะในปีนั้น